นิทานวัวกับหนองน้ำ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีวัวตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสีเขียวสดใสท่ามกลางทุ่งหญ้านั้นมีหนองน้ำขนาดเล็กที่น้ำใสแจ๋ววัวตัวนี้ชื่อบัวบาน บัวบานเป็นวัวที่ชอบกินหญ้าอ่อนๆใกล้หนองน้ำและดื่มน้ำเย็นๆจากหนองน้ำหลังจากกินหญ้าเสร็จทุกวัน ทุกวันบัวบานจะเดินไปที่หนองน้ำเพื่อดื่มน้ำและเล่นสนุกกับสัตว์ตัวอื่นๆที่มาเยี่ยมเยียนหนองน้ำทั้งนกเป็ดน้ำกระรอกและกบตัวเล็กๆทั้งหลายหนองน้ำนี้เป็นสถานที่ที่ทุกคนในทุ่งหญ้าชื่นชอบเพราะน้ำใสนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกสดชื่นและมีความสุข แต่วันหนึ่งหนองน้ำกลับเริ่มแห้งเหือดไปน้ำเริ่มลดลงและหญ้ารอบๆหนองน้ำก็เริ่มแห้งเฉาบัวบานรู้สึกเศร้ามากเพราะหญ้าที่เขาชอบกินและน้ำที่เขาชอบดื่มกำลังจะหมดไปบัวบานคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือหนองน้ำและสัตว์ตัวอื่น ฮ่าฮ่า บัวบานเริ่มเดินทางไปยังทุ่งหญ้าอื่นๆเพื่อหาวิธีนำพาน้ำกลับมาที่หนองน้ำเขาได้พบกับช้างตัวใหญ่ที่ชื่อชัยชนะช้างชัยชนะบอกบัวบานว่าถ้าคุณต้องการน้ำเพื่อช่วยเหลือหนองน้ำคุณต้องไปหาฝนจากภูเขาสูงที่สุดในป่า บัวบานและชัยชนะเดินทางไปยังภูเขาสูงที่มีเมฆครึ้มอยู่บนยอดพวกเขาได้พบกับเทพแห่งฝนที่อยู่บนยอดเขาบัวบานอ้อนวอนเทพแห่งฝนให้ช่วยส่งฝนลงมาเพื่อเติมเต็มหนองน้ำที่แห้งเหือดเทพแห่งฝนประทับใจในความมุ่งมั่นของบัวบานและชัยชนะจึงบอกว่าฉันจะส่งฝนลงมา แต่เจ้าต้องดูแลหนองน้ำและปกป้องมันจากภัยร้ายในอนาคต เมื่อฝนเริ่มตกลงมาบัวบานและชัยชนะรีบกลับไปยังทุ่งหญ้าของพวกเขาหนองน้ำที่เคยแห้งเหือดกลับมามีน้ำเต็มเปี่ยมอีกครั้งหญ้ารอบๆหนองน้ำก็กลับมาเขียวช่อมเหมือนเดิมบัวบานรู้สึกดีใจมากและสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลหนองน้ำนี้ตลอดไป จากนั้นเป็นต้นมาบัวบานและเพื่อนๆของเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่หนองน้ำนี้และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความมุ่งมั่นและความร่วมมือกันสามารถทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้เสมอ